สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Ekburut แล้วเรากลับมาอีกแล้วกับ Minecraft part ที่ เก้า นะฮะ ใน part ที่แล้วเราก็ได้ทำประตู Nether นะฮะ ที่เราจะ warp มาที่หมู่บ้านนี้นะฮะ แล้วก็ทำที่หมู่บ้านนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำในประตู Nether ไม่ใช่สิ ในนรก พูดผิดนะครับ ขออภัย ก็เดี๋ยวเราจะไปทำประตู Nether ในนรกเพื่อจะ warp มาที่นี่นะฮะ แล้วผมจะทำประตู Nether ยังไงเนี่ย ในเมื่อเอาถังน้ำเข้าไปในนรกไม่ได้ หรือว่าผมต้องไปหาเพชรก่อนนะ โอเคครับ ผมว่าผมต้องไปหาเพชรเพื่อที่จะทำ pickaxe เพชรนะฮะ แล้วเราก็ไปขุด เอ่อ obsidian นะฮะ เพื่อที่จะทำประตู อ้าว เดี๋ยว ชาวบ้านเข้าไปแล้ว ชาวบ้านเข้าไปในนรกแล้วนะฮะเมื่อกี้ โอเค ไม่เป็นไร เออ ตัวนั้นก็มีแมวใช่ไหมเนี่ย อุ๊ย แมวน้อย แมวน้อยน่ารัก น่ารักจังเลยนะ <laughs> มันกลัวเรานะฮะ ตอนนี้ มันตกใจ เพราะว่าผมต้องกลับบ้านนะฮะ ตอนนี้ เดี๋ยวผม เอ่อ เดินทางกลับบ้านเลย เพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มีคนมาทำ มีคนมาทำสวนคนใหม่แล้วฮะ คน คนสวนคนเก่าเข้าไปในนรกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว มีม้าด้วยนะฮะ อยากขี่อยู่นะ แต่ไม่มีอาน โอเค ผมว่าผมเดินทางกลับบ้านดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ผมจะตัดไปที่บ้านเลย โอเคครับ หลังจากที่ผมเดินทางมา ก็ไม่นานหรอกครับ ผมก็ได้ตาย ไม่ <sighs> เป็นไร ส่วนของก็หาใหม่ก็ได้นะฮะ แต่ตอนนี้ โอ้ย ตกกระตุกกระตุก ทำไมกระตุกอย่างเนี้ย โอเคครับ ผมว่าผมไปหาขุดเพชรกันเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เรามีเหล็กไหมนะ เหล็กมีอยู่ก้อนเดียวเองเหรอ เหล็กไม่พอนะครับ ไม่เป็นไร ผมว่าเอาหินก็ได้ เออ ไม้ ไม้หายไปไหนหมดนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่าผมไปตัดไม้ เพื่อไม่เสียการเสียเวลา เดี๋ยวผมตัด มาเลยนะฮะ ครับ หลังจากที่ผมไปตัดไม้มา ผมก็ได้มาสี่ชิ้นนะฮะ ไม้ ขี้เกียจตัดเยอะนะฮะ แล้วก็จะมาทำเป็น สติ๊กกันเลย หรือกิ่งไม้นะฮะ ที่เราจะทำ pickaxe pickaxe ผมว่าน่าจะใช้เยอะอยู่นะ เอามาสักสามก่อนก็ได้นะ ชุดเกราะก็ <laughs> ชุดเกราะก็ไปหมดแล้ว เหลือแค่นี้แหละ เราก็จะไปขุดเพชรนะฮะ ผมว่าผมจะขุดแบบ ตรงดิ่งลงไปใน พื้นเลย หรือจะไปหาตรงที่ถ้ำกันนั้นกันนะ โอเค ผมว่าผมตัด ไป หลังจากที่ได้เพชรมาแล้ว เลยเลยก็แล้วกัน น่าจะใช้เวลานาน ครับหลังจากที่เราใช้เวลานานมาก เราก็ได้เพชรมาแค่สามก้อนนะฮะ ไม่เป็นไร เราก็จะทำ pickaxe เลยนะฮะ โอเค ทำ pickaxe เพชรมานะ นี่ pickaxe เพชรอันแรกในเกม โอเค ผมว่าผมไปหาขุด obsidian มาเลย แต่ต้องไปตักลาวาอีกแล้ว ลาวา แต่ว่าถังผมหมดเลยนี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่าผมไปหา เออ ขุดเหล็กนะฮะ แล้ว creeper ไปอยู่ในนั้นทำไมเนี่ย โอเคครับ เราจะตัดไปที่ตอนตักลาวาเลยนะฮะ ผมจะ ไม่ให้ รอนานนะ เพื่อตอนเออคราฟถังมันใช้เวลานาน เดี๋ยวคุณผู้ชมเบื่อนะฮะ โอเค เราจะตัดไปเลย โอเคครับ หลังจากที่ เราได้ตักลาวามาแล้ว ผมก็จะ พ่อค้าสวัสดี หลังจากที่ตักลาวามาแล้วนะฮะ ผมก็จะ ทำเป็น obsidian เลยนะฮะ แล้วเราก็จะได้ขุด เพื่อที่จะไปทำเป็น ประตูเนเธอร์นะฮะ ในนรก โอเค โอเคครับ หลังจากที่เราขุด obsidian มาเราก็ได้มา สิบบล็อกนะฮะ แล้วผมจะลากเสียงคำว่าสิบทำไมเนี่ย โอเค ผมว่าผมไปเตรียมของที่จะเข้านรกกันเลยนะฮะ เออ โอเค เราจะเตรียม เอ่อ หิน พวกหินนะครับ ผมว่าเอาจะเอาไปเยอะๆเลย แหม ท้องร้องด้วย เอิ่ม เท่านี้จะพอไหมนะ ประมาณนี้นะผมว่า อะไรเสียงดังจัง โอเค ผมว่าผมเตรียมของแค่นี้แหละ แต่ว่าเออ เอาปลาย่างไปด้วยน่าจะดีนะ ย่างปลาไปด้วย โอเคครับ ตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างน่าจะครบแล้วนะ ผมว่า เราไปกันเลย เอิ่ม เออผมลืมพิกัดแล้วอะ ต้องไปที่พิกัดที่ เท่าไหร่นะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในนรกแล้วนะ โอ้ย เดี๋ยวผมว่าผมไปหาอันนี้ดีกว่า อ๋อ หวัดดี เจ้านี้ผมจำชื่อไม่ได้ฮะ เออ พิกัดที่เราต้องไปคือลบหกร้อยหกสิบสองนู่นไง โคตรไกลเลยนะฮะ ผมว่าผมต้องวิ่งไปแล้ว เออ หรือว่าผมจะตัดไปที่ โอเคครับ ผมว่าผม ตัดไปตอนที่ ถึงพิกัดเลยก็แล้วกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงพิกัดแล้ว ผมว่าผมจะทำประตูตรงนี้เลย เอ่อ ขุดไปเลยฮะ ก็ขุดขึ้นไปอีกสักบล็อกหนึ่งนะฮะ โอเค ผมว่าประมาณนี้นะ โอเค ดีนะที่ไม้ขีดยังไม่หาย โอเค เราเข้าไปเลยนะฮะ โอเค เรามาโผล่ที่นี่พอดีนะฮะ มันก็ต้องแง่สิ
Nope.
โอเคครับ เราก็ได้ทำประตูวาร์ปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะ ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วที่เราจะปิดคลิปนะฮะ ก็ วันนี้ก็เสียหายหลายล้านเลยฮะ ทั้ง pickaxe เพชร แล้วก็ชุดเกราะอะไรอีกมากมาย ไม่ <laughs> เป็นไรฮะ ตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวซอมบี้น่าจะ เมื่อกี้อะไร ซอมบี้เข้าไปตีชาวบ้านนะ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมนอนก่อนดีกว่า เออ ประตูเข้าทางนี้นะ บ้านนี้มี โอเค นายกำลังนอนอยู่พอดีเลย โอ้ย โทษทีเพื่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ได้ทำประตูวาร์ปเป็นที่สำเร็จแล้ว เดี๋ยว part หน้าผมคง แต่ผมว่าผมจะไป cast เกม Pick Ark นะฮะ ก็ โอเค โอเคครับ สำหรับ part นี้เราก็ทำ mission สำเร็จนะฮะ คือการทำประตูวาร์ป ก็ part นี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Ekburut ด้วยนะครับ เราจะปิดคลิปด้วยที่เราจะจ้องหน้าแมวนะฮะ มีแมวสองตัว น่ารักจัง โอเค ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผม ผมก็ต้องขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ก็ ผมก็พูดไม่ค่อยถูกแล้วตอนนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนละ บาย